สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอของ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเชอรี่นะคะที่เก็บมาจากต้นหลังบ้านเมื่อวานนี้นะคะตอนนี้ก็เอามาแกะเอา เม็ดออกนะคะแล้วก็เตรียมที่จะทำ เชอรี่เชื่อมนะคะทุกคนก่อนที่จะทำเชอรี่เชื่อมนะคะพี่หนิงก็จะเอาไปแช่ในน้ำปูนใสก่อนนะคะประมาณ1ชั่วโมงค่ะ นี้ก็จะเทน้ำปูนใสนะคะใส่ใน เชอรี่ที่เรา แกะเอาเมล็ดออกแล้วเอาเม็ดมันออกแล้วนะคะทุกคนนะคะก็แช่ไว้นะคะให้ท่วมเลยนะคะแบบนี้ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วค่อยนำมาเชื่อมกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เชอรี่ที่พี่หนิงแช่น้ำปูนใสไว้1ชั่วโมงก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะตอนนี้พี่หนิงก็จะเอาเชอรี่นี้ไปล้างน้ำนะคะแล้วก็ทิ้งให้เขาสะเด็ดน้ำสักครู่หนึ่งแล้วเราก็จะมาทำการเชื่อมเชอรี่กันค่ะ ทุกคนคะนี่คือเชอรี่ที่พี่หนิงแช่น้ำปูนใสไว้นะคะทุกคนแล้วก็ล้างแล้วก็ให้เขาสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะพร้อมที่จะมาเชื่อมนะคะ เรามาดูว่าพี่หนิงจะใส่อะไรบ้างนะคะทุกคนเราจะใส่เกลือเข้าไปก่อนนะคะทุกคน ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยนะคะเพื่อว่า เพิ่มรสชาตินะคะทุกคนนะคะให้เชอรี่ได้มีรสชาติ กลมกล่อมนะคะเสร็จแล้วพี่หนิงก็จะใส่น้ำตาลนะคะให้ความหวานของเชอรี่เข้าไปนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะทุกคน หนิงก็จะใส่ประมาณ3ช้อนนะคะ ประมาณ3ช้อนนะคะ ค่ะแค่นี้ค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะตั้งไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็เคี่ยวเขาอยู่แบบนี้จนน้ำเขางวดนะคะเรามาดูว่าขั้นตอนต่อจากนั้นแล้วพี่หนิงจะทำยังไงต่อนะคะทุกคนมาดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้พี่หนิงก็คนนะคะคนเกลือกับน้ำตาลนะคะให้เข้ากันผสมกันเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะตั้งไฟอ่อนๆไว้แบบนี้นะคะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มแล้วนะคะที่พี่หนิงทำนะคะคงจะใช้เวลาอีกน่าจะประมาณสัก2ชั่วโมงค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เชอรี่เริ่มจะงวดแล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเชอรี่ที่เรากำลังเชื่อมก็กำลังเดือดเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราจะเคี่ยวเขาไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคนใช้เวลานิดนึงค่ะใจเย็นๆนะคะอันนี้พี่หนิงก็จะหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ เอาไฟไปประมาณเลข2ก็พอนะคะ หมายเลข2นะคะ หนิงก็จะเคี่ยวให้เขาแบบน้ำเชื่อมเขา งวดนะคะ จนน้ำเกือบแห้งเลยนะคะ แล้วพี่หนิงก็จะเอาไปเข้าตู้อบค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะทำเชอรี่เชื่อมนะคะ แล้วก็จะอบแห้งนะคะ เชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะอบแห้งนะคะ เราก็จะได้เชอรี่ที่แบบน่ารับทานมากๆนะคะเพื่อนๆนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดือดเลยค่ะ เราเคี่ยวเขา การที่เราต้องแช่น้ำปูนใสก่อนที่จะมาทำการเชื่อมเชอรี่ก็เพื่อต้องการที่จะให้เนื้อของเชอรี่ไม่เละนะคะทุกคน เพราะว่าการเชื่อมจะต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ อย่างน้อยๆก็ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ที่เราต้องทำการเคี่ยวไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้พี่หนิงก็ปรับไฟอยู่ในระดับประมาณ 3 นะคะ เมื่อกี้ ลดไฟลงไป 2 รู้สึกจะอ่อนไปนิดนึง พี่หนิงเลยเพิ่มเป็นระดับ 3 นะคะ ตอนนี้ไฟกำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วพี่หนิงก็จะเคี่ยวไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ ให้น้ำเขางวดมาด้วยตัวของเขาเองนะคะ จะทำให้เนื้อเชอรี่ไม่เละด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ค่ะ ใช้เวลาใจเย็นๆนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาเราเชื่อมเชอรี่ทำผลไม้แช่อิ่มหรืออะไรก็ช่างนะคะ เราจะต้องใจเย็นๆค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เชอรี่เชื่อมของเราก็น้ำ กำลังเดือดเลยนะคะ น้ำตาลแล้วก็เกลือที่เรา ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะน้ำนี่ก็จะออกมาจากน้ำเชอรี่นะคะ ทุกคนนะคะ เราไม่ได้เติมน้ำอะไรเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ น้ำที่เราเห็นนี้ก็เป็นน้ำที่ออกมาจากเชอรี่นะคะ แล้วก็จะตั้งไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำจะแห้ง น้ำจะแห้งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าคนแล้วจะทำให้ผิวของเชอรี่ไม่สวยนะคะ ที่เราได้แช่น้ำปูนใสก็เพื่อที่จะทำให้เชอรี่นะคะ ยังคงรูปนะคะ ทุกคนไม่เละนะคะ ค่ะ เราคงต้องใช้เวลาอีกประมาณ 1 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ หรืออาจจะ 2 ชั่วโมงนะคะ จนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ทุกคนนะคะ พี่หนิงจะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งตอนที่น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ทุกคน ดูค่ะเพื่อนๆตอนนี้เชอรี่ของเรานะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ กำลังได้ที่เลยทีเดียวนะคะ ทุกคน เชอรี่เชื่อมของเรานะคะ สูตรง่ายๆนะคะ สไตล์แม่บ้านอเมริกา แชร์แบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆที่ ชอบในการถนอมอาหารนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็ ถนอมอาหารนะคะ โดยการเชื่อมเชอรี่นะคะ จากต้นเชอรี่หลังบ้านของเรานะคะ ที่เราเก็บมาแล้ว เยอะเกินไปนะคะ ถ้าเราจะทานสดเลยก็กลัวจะทานไม่หมดนะคะ ก็ตัดสินใจทำเป็นเชอรี่เชื่อมออกมานะคะ ทุกคนก็ เราจะได้เก็บไว้ทานได้หลายวันด้วยค่ะ โรยหน้าไอศครีมก็ได้นะคะทุกคน อร่อยมากๆนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เชอรี่เชื่อมของเรานะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะทุกคน ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ เพียงแค่เติมเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ความหวานก็แล้วแต่ตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเราก็ตั้งด้วยไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเขางวดนะคะ เราก็จะได้เชอรี่ที่หน้าตาออกมาแบบนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เริ่มจะได้ตักออกจากกระทะแล้วนะคะ ทุกคนดูสิคะสีสันน่ารับทานมากเลยค่ะ ตอนนี้เชอรี่เชื่อมของเราก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคน สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่หนิงจะตักใส่ถ้วยนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เชอรี่เชื่อมของพี่หนิงก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะเอาเข้าไปเข้าอบนะคะ เราจะอบแห้งนะคะทุกคน พี่หนิงก็จะแบ่งไว้เป็น ทานเย็นๆกับน้ำแข็งวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เหลือพี่หนิงก็จะ อบแห้งค่ะทุกคน มาดูกันขั้นตอนการอบแห้งของพี่ค่ะ ตอนนี้พี่หนิงก็จะเอาเข้าอบนะคะ ด้วยไฟ 180 นะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะทุกคน หลังจาก 20 นาทีแล้วเรามาดูกันนะคะ พี่หนิง ตอนนี้เชอรี่เชื่อมของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้พี่หนิงเอาเข้าอบประมาณ 20 นาทีนะคะ ให้เข้าพอหมาดๆค่ะ แล้วก็จับผึ่งไว้แบบนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าถึงจะเก็บเข้าขวดโหลนะคะทุกคน ก็เป็นการถนอมอาหารง่ายๆ สไตล์แม่บ้านอเมริกา ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่เรานำเชอรี่มาล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ ล้างแล้วก็แช่น้ำปูนใส 1 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็มาเติมเกลือกับน้ำตาล แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆ เคี่ยวจนได้ที่ แล้วก็นำมาอบ หรือเอาไปผึ่งตากแดดก็ได้นะคะ คุณผู้ชม ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะใช้เครื่องอบก็สามารถที่จะเอาไปผึ่งแดดได้นะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นการถนอมอาหารที่ ดีทีเดียวค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมวิดีโอค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ